กราบนมัสการค่ะ
อ้าว พูดให้มันถูก
คือหนูอยากถามว่าที่หนูได้มาพบท่านขนาดนี้แสดงว่าหนูทำบุญกับท่านยังไงคะ
โอ้อจินไตยเลยเนี่ยมัน
เอา เอาเลย อยู่กลางฟ้า
อ้าวก็ตอบคร่าวๆทำยังไงก็หมายความว่า ทำบุญที่เราเองเรามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นต่อเป็นต้นทาง แล้วเราก็เลยรู้จักศาสนาที่เป็นพุทธธรรมพุทธศาสนาเนี่ย เราก็เลยรู้เห็นว่าอันนี้ดี อันนี้ดี นะ
จำไว้จำไว้
ตัวเราก็รู้อันนี้ดีก็เลยพยายามเราได้พยายามมาแล้ว
อยู่ไปกี่ปี ถึง50 ปีไหม มันเป็นไรหรือปอด
มันเป็น ผลพวงที่เราได้ทำมาแต่ชาติก่อนๆแล้ว อยู่ดีๆจะมาอย่างนี้เลยไม่ได้หรอก นะเพราะว่า หลวงปู่เนี่ย <coughs> มาชาตินี้เนี่ย <coughs> ไม่ได้เป็นลาภบริวาร บางคนที่ได้มาเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีบุญมีกุศลของตนเอง แต่ละคนแต่ละคนในพวกเราทั้งนั้นนะหลวงปู่ไม่ได้สอนให้พวกเราเนี่ย ไปหาเรื่องล่าบริวาร จะไปหลอกไปล่อมาเหมือนอย่างธรรมกาย เหมือนอย่างหลายสำนัก เขาจะต้องหว่านล้อมานี่นี่ได้ดีอย่างง้นจะได้ลาภได้ยศล่อไปอีกที่นี่ไม่มีลาภยศไม่มีมีแต่พูดตรงถาเดียวเลย มากับมาลดลาภลดยศลดรูปลดกลิ่นเสียงสัมผัสติดตรงเลย ไม่มีเลาะๆแหละๆเพราะเสียเวลา นะเอาเนื้อแก่นๆที่นี่ เพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่แล้วนี่จึง มีวิบากเก่า ที่เป็นกุศลของตนเองมาแล้วแทบทั้งนั้นมันง่ายมันสบายกว่าที่คนที่ยังไม่มีกุศลไม่มีบุญมากเท่าๆพวกเรา
มีบุพเพ
หลวงปู่ก็สบายพวกเราก็สบายกว่าไม่งั้นโอ้โหโอละเวง นะ ในหมู่นี่จะโอละเวงจะโอ้โหหลากหลายทิฏฐิหลากหลายความเห็นแย้งกันทะเลาะเบาะแว้ง หรือแม้มีทั้งรักทั้งชังโอ้16 ปีความหลังนี่มากกว่านั้น ไม่เข้าท่า นี่หลวงปู่พยายามที่จะ ตัด นะตัดกรอบของการวุ่นวายลำบากลำบนมาให้เรียบร้อยเพราะคนที่จะมาที่นี่ได้นี่เป็นคนที่ มีบารมีมีวิบากเก่าดีๆมาก่อนแล้วทั้งนั้นแหละ นะ พอเข้าใจนะอย่างนี้ขนาดนี้ก็ตอบขนาดนี้พอได้ไหม
มีบุพเพกตบุญญาตา
มีบุตรปุเปกตะบุญจตา มี
เก่าที่เคยทำ
บุญเก่าที่ได้ทำแล้วไว้ก่อนมา อันนี้ก็ยากนะอธิบายบุญปุเปกตะบุญญาตานี่ไม่ใช่บุญเป็นบุญที่จะ
ก่อน ได้ละกิเลสมาก่อน
มามีบุญอีกมันไม่ใช่แต่ว่าบุญมันทำให้เราแล้วเสร็จแล้วมาแล้ว ส่งให้เรามา
ได้ละกิเลสมาแล้ว
มีผลเป็นเช่นนี้อธิบายยากอยู่เหมือนกันบุพเพกตะบุญญาตามันขัดแย้งกับบุญมันไม่ส่งสะสมบุญมันไม่ตกมา
แต่ว่า
แต่ว่าเอาแล้วมันมีบุญเนี่ยไม่มีได้ไง
หมายถึงว่าได้ละกิเลสมาก่อนเลยมาเจอพ่อท่าน
บุญนั้นมันยังไม่หมดสิ้น
ฮะ
คือเขาเคยได้ละกิเลสมาก่อนถึงได้มาเจอนี้ถึงได้มาพบ
ฮะ
คำสอนพ่อครู
ใช่เขาได้รับมาก่อน
เขาไม่ได้คำว่าบุญเพราะว่าเป็นกิเลสก่อน
เขามีมาแล้วมีมาแล้วอาจจะมาจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนอาจจะพระโพธิสัตว์องค์ก่อนมาก็ได้ แต่มายุคนี้มันไม่มีพระโพธิสัตว์เพราะว่าโพธิสัตว์และทุกองค์น่ะธรรมะสายเดียวกันธรรมะอันเดียวกัน เป็นแต่เพียงเปลี่ยนบุคคล เท่านั้นเองมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมันเป็นหนึ่งเดียวสัจจะเป็นหนึ่งเดียว